สวัสดีค่ะ ตั๊กนะคะ The Three Touch วันนี้นะคะจะมาแนะนำกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ไซส์ที่ขายดีก็คือไซส์ หกสิบคูณหกสิบ เซนนะคะ ก็จะมีลายให้เลือกค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็มีเนื้อหลักๆที่นิยมใช้เนาะก็จะมีผิวเงาผิวด้าน ผิวด้านก็สามารถปูห้องน้ำได้ ผิวเงาปูภายในบ้าน ปูผนังได้ค่ะ ข้อดีของกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ก็คือดูดซึมน้ำต่ำนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นกระเบื้องไซส์ใหญ่ติดตั้งได้ง่ายนะคะ แล้วก็พอปูเสร็จแล้วพื้นที่ภายในบ้านนะคะ ก็จะดูกว้างสบายตาด้วยค่ะ
แล้วกระเบื้องหกสิบหกสิบนี่มีลายยอดนิยมไหมครับ
มีค่ะ ช่วงนี้ก็ถ้าที่ขายดีอยู่ตลอดเนาะก็จะเป็นลายหินอ่อน สีก็จะมีสีดำสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพวกเป็นลายไม้แบบนี้ แล้วก็หินขัดแบบนี้ก็ขายดีเหมือนกันค่ะ
แบบไหนนะครับที่เรียกว่าผิว matte นะครับ
ผิว matte ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เนื้อจะด้านๆสักๆก็คือปูพื้นห้องน้ำได้
อ๋อ
ดูดซึมน้ำต่ำค่ะ
อันนี้ปูได้ทั้งภายนอกภายในถูกไหมครับ
ใช่ค่ะภายนอกภายใน อย่างที่บอกไปนะคะว่ากระเบื้องค่อนข้างทำความสะอาดง่ายนะคะ อย่างตัวนี้จะเป็นผิวเงานะคะ เดี๋ยวเราจะลอง test ให้ดูนะคะ อย่างตรงนี้มีคราบเนาะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ แค่เราเช็ดๆ แค่นี้ก็สามารถทำความสะอาดได้แล้ว จะพาไปดูเนื้ออีกเนื้อหนึ่งนะคะ ที่สามารถปูลงจอดรถได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ อย่างสีสีประเภทนี้ค่ะ สีเทาเทาด้านแบบนี้ก็คือลูกค้าจะนิยมเอาไปปูลงจอดรถกัน เพราะว่ารองรับน้ำหนักได้ดีเหมือนกันค่ะ ก็จะมีที่นิยมปูลงจอดรถก็จะมีประมาณนี้สำหรับคนที่สนใจกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ The Three Touch นะคะ เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ด้านล่างนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ